ยังไม่อยากตายใช่ไหม ผมมีเกมมาให้คุณเล่น ถ้าตอบได้ครบสามข้อภายในเวลาที่กำหนด คุณจะรอด แต่ถ้าตอบผิดสองในสามรู้ใช่ไหมว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเข้าใจแล้ว เรามาเริ่มกัน
รู้ไหมทำไมซาลาเปา ต้องมีจุดแต้มไว้ตรงกลางข้างบนเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สาม
ให้มันรู้ความแตกต่าง ให้มันรู้ว่าซาลาเปามันไส้อะไร
ผิด
ฮะมันจะผิดได้ยังไง
พอถ้าแต้มจุดไว้ข้างล่าง มันจะมองไม่เห็น คำถามข้อต่อไป
ฮะฮะ
นายกชื่ออะไรโง่ที่สุดในโลก
โอ้โหโอ้โหเฮ้ยตอบก็ตายไม่ตอบก็ตาย เอาไงดีวะเนี่ย ตอบ
เก้า
เฮ้ย ตอบดีไหมวะ
แปด
ตอบก็ตายไม่ตอบก็ตายเฮ้ย
เจ็ด หก ห้า สี่ สาม
ประยุทธ์ประยุทธ์ประยุทธ์ ถูกไหม
ฉลาดมาก
ฮะ
คำถามสุดท้าย รูอะไรกินได้
รู้อะไรวะ รู้อะไรคิดได้
เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม
โดนัท โดนัท มีรูกินได้
ผิด คำตอบที่ถูกคือ รูเข็ม
ฮะ รูเข็มกินได้ไง
เคยสนได้ไหม
รูเข็มกินได้
แต่สามข้อตอบถูกแค่หนึ่งข้อไม่ได้
ฮะ ผมตอบถูกแล้วนะ ฮะ